ก็สวัสดีบรรดาสมาชิก ลูกศิษย์ลูกหาทุกๆท่านเลยนะ วันนี้ก็อาจารย์ ก็จะมาสอน ลงโปรแกรม Cakewalk สำหรับ ท่านที่ลงแล้วมีปัญหา ก็ลองทำตามอาจารย์ดูกันแล้วกันนะ แต่ที่อาจารย์ลองนี่ XP ก็จะไม่มีปัญหาถ้าลงแบบอาจารย์ลงนะ แต่ว่า7อาจารย์ก็เข้าไปทำให้ลูกศิษย์หลายเครื่อง ก็ทำลักษณะนี้ก็ใช้ได้นะ แต่ก็มีนะบางเครื่อง <laughs> ใช้ไม่ได้ก็มี แต่ก็ลองทำตามอาจารย์ดูก่อนแล้วกัน อันดับแรกถ้าลูกศิษย์คนไหนเข้ามาใหม่ ถ้ายังไม่ได้ มีโปรแกรมก็เข้าไปโหลดนะครับ ในหน้าเพจของอาจารย์ สอนทำมิดี้แบบบ้านๆคนรักมิดี้บอกสอนทำมิดี้แบบบ้านๆ2แล้วให้ดูหัวข้อข้างบนน่ะก็จะมี เนี่ย เข้ามาใหม่แนะนำตัวกันบ้างนะอะไรแบบเนี้ยท่านที่เข้ามาด้วยใจรัก แล้วก็จะเจอรวมโปรแกรมสร้างมิดี้ รวมวิดีโอคลิปของอาจารย์เล็ก191ก็อันดับแรกก็โปรแกรมที่ใช้ก็คือนี่นะครับ มิดี้ เนี่ยโปรแกรมทำมิดี้ Cakewalk Pro Audio 9 ก็ คลิกโหลดเลยนะครับแล้วก็คลิกดูเพิ่มเติมก็ในนี้ก็จะมี5โปรแกรมที่ต้องใช้ตัวนี้ก็โหลดไปก่อนเนี่ยไอ้3โปรแกรมแรกเนี่ย4โปรแกรมแรกเนี่ย5 Cakewalk 6โปรแกรมแรกเนี่ยเอานี่ไปก่อนไอ้ล่างๆนั่นอย่าเพิ่งไปสนใจอันนั้น อันนั้นจะเป็นคลิปเป็น วิธีนู้นวิธีนี้อันดับแรกให้เอาแค่โปรแกรม Cakewalk ก่อนแล้วก็รวม5โปรแกรมที่จำเป็น แล้วก็มาเอาตัวนี้ไป โปรแกรมแกะคอร์ด ตัวใหม่ไม่ดังคลิกคลิกเนี่ยมาเอาตัวนี้ไปเพราะว่าตัวใน5โปรแกรมนั้น ท่านหนุ่มโสดเขาทำมาก่อน มัน <laughs> อุบิเหตุอยู่มันดังคลิกคลิก แต่ตอนนี้ก็ยังดังอยู่ก็ใช้แบบดังๆกันไปแล้วกันไม่เป็นไร วันแรกๆมันก็ไม่ดังอยู่ 2-3 วันมันก็ดังก็ใช้กันไปก่อน แต่ว่ามันแคกง่าย คือมันจะไม่มีปัญหาก็เอาตัวล่างไปก่อน โปรแกรมช่วยแกะคอร์ดเนี่ยมาเอาตัวนี้ไปก็คลิกโหลดเลยก็จะมี2ลิงก์ส่วนมาก อาจารย์ไว้ทำไว้ สำหรับ Cakewalk ก็ จะมีลิงก์ 4Share แล้วก็ลิงก์ MediaFire ก็เลือกเอา2ลิงก์เนี่ยสมมติ สมมติท่านที่จะโหลดก็คลิกโหลดเลย ก็มาก็คลิกดาวน์โหลดตรงนี้ รอมันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนี้ ลิงก์ 4share มันก็มีไวรัสปนนะแต่ก็ไม่อันตรายหรอกมันเตือนตลอดแหละ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดตรงนี้ ดาวน์โหลดก็รอแป๊บหนึ่งถ้าใครมี IDM มันก็จะเด้งขึ้นมาให้ดาวน์โหลด เริ่มดาวน์โหลด ถ้าไม่มี IDM มันก็จะโหลดอยู่ตรงมุมล่างให้สังเกตมุมล่างเนี่ยถ้าใครไม่ได้ลง IDM หรือไม่มีตัวช่วยดาวน์โหลดให้สังเกตมุมล่างเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะโชว์ว่ากำลังดาวน์โหลด สมมุติอาจารย์โหลดเสร็จแล้วแล้วกันเพราะว่าอาจารย์มีอยู่แล้วก็ยกเลิกไป อันนี้คงจะรู้นะเข้ามาแล้วก็คลิกดาวน์โหลด สมมติอาจารย์โหลดแล้ว <coughs> ไอ้ที่กระแอมกระไออะไรเนี่ยทำไมคลิปอาจารย์ทำไมกระแอมกระไออยู่เรื่อย บอกตรงๆอะโดดบุหรี่จัดมันคันคอ <laughs> มะเร็งจะตามหาวันไหนก็ไม่รู้ ธรรมดาแหละพวกศิลปินเนี่ยแม่มันอัดแต่บุหรี่กันขี้แตกขี้แตน แล้วอาจารย์ดูด ยาแปะด้วยนะไม่ใช่ดูดบุหรี่ <laughs> สมมติ บุหรี่ก็ไปตามงานแหละดูดอยู่บ้านอัดแต่ยาเส้นยาแปะ สมมติโหลดมาแล้ว ก๊อปมาไว้หน้าเดสก์ท็อปเลยส่วนมากมันก็จะไปอยู่ใน My Doc อ่ะบางคนหาไม่เจอมันโหลดมาแล้วมันอยู่ไหนส่วนมากมันจะอยู่ใน My Document แล้วก็ในดาวน์โหลดแล้วก็อยู่ในคอมพิวเตอร์เนี่ยจำอย่างเดียวนะอ่านไม่ถูกเนี่ยมันจะอยู่ในนี้แหละที่ดาวน์โหลดมาส่วนมาก แล้วก็ก๊อปไปหน้าจอแล้วกัน สมมติอาจารย์ก๊อปมาแล้ว จะเริ่มกันเลยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้อาจารย์ไม่ได้ลงนะเนี่ย เดี๋ยวจะสอนลงให้ดู เข้ามาแล้วก็จะเจอ ที่อาจารย์โพสต์แจกไว้นะมันก็จะเป็นเหมือนตัวนี้เลยมีทั้งคู่มือมีอะไรอันนี้ไม่ใช่ตัวของที่ท่านหนุ่มโสดเขาทำ แบบลงง่ายนะตัวนี้จะเป็นตัวเต็ม double click ตัวนี้เลยเนี่ย ไม่รู้ setup หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ CW9EXE เนี่ยตัวเนี้ย double click หรือไม่ก็ open ก็ได้ถ้าเป็นเซเว่นก็ run นะ ถ้าเป็น XP ก็ double click หรือ open ก็ได้ เปิดขึ้นมาเลย next อย่างเดียวโปรแกรมเล็กๆลงง่ายดูตรงนี้ด้วยว่ามันไปที่ไหนเนี่ยถ้ามันไปไม่ถูกเนี่ย พามันไปด้วย <laughs> แต่ส่วนมากมันจะพาไปไดซีถ้าเป็นไดอื่นเนี่ยต้องเปลี่ยนเลยเดี๋ยวมันจะรวนจำดูตรงนี้ให้ดีเลยเนี่ยสมมติเป็นไดอื่นเราก็ต้องเบาเข้าไปไปให้มันเป็นไดซีอันนี้มันถูกแล้ว โอเคเอา เดี๋ยวบ้องหู เอา มันไม่ยอมนะเอาตกลงก็ตกลงแล้ววะ <coughs> <laughs> ดื้อนี่ <laughs> อาจารย์ก็ และดูเนี่ย ถ้ามันไม่ตรงก็ค่อยเบ้าแต่จริงมันมามันตรงแล้ว XP มันฉลาด แต่ว่าเซเว่นบ้าๆบอๆอยู่ เอาใจยากอยู่ next next อย่างเดียวไม่ต้องสนใจอะไร next อย่างเดียว สูตรการลงก็ มันจะมีไม่ยากหรอก แต่ว่าบางคนลงแล้วมันมีปัญหา อาจารย์ก็เคยมีปัญหาเหมือนกัน นี่เสร็จแล้ว อย่าเพิ่งรันโปรแกรมขึ้นมาเป็นเด็ดขาดตอนนี้ให้จำสูตรนี้ไว้เลย เพราะว่าอาจารย์ก็เจอ ขนาด XP นะ มันค้างเหมือนกัน โปรแกรมนี้จะไม่โชว์หน้าจอด้วยจำไว้ ส่วนมากไอคอนของ นี้จะไม่โชว์หน้าจอ เราก็มาสั่งสมมติท่านที่ลงใหม่นะ สมมติว่าลงใหม่ นี่อาจารย์ลงมันจำของเก่าหรือเปล่าไม่รู้เนาะ งานเข้าตาก็ลาย ตาคนแก่ด้วย อยู่ไหนเนาะตอนนี้ <laughs> หน้าแตกอีกแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่ามันจำนะเนี่ย ไม่รู้มันจะสูตรเหมือนที่อาจารย์จะพาให้ลงไหม ถ้าลงใหม่มันจะอยู่สุดท้ายนี่แหละ แต่นี่มัน ไม่ใหม่แล้วละมันจำของเก่าแล้ว คืออาจารย์ลบเนี่ย นี่เจอแล้ว ตาคนแก่กว่าจะเจอ แต่ว่าท่านที่ลงใหม่มันจะไม่อยู่ช่วงนี้หรอก มันจะอยู่ท้ายนี่แหละ นี่เนี่ย มันจะอยู่ท้ายสุดเนี่ย อยู่ตรงเนี้ยคือลงใหม่นะ อันนี้มันจำโฟลเดอร์เก่าอยู่ วิธี อย่าเพิ่ง run แต่ตัวเนี้ยให้ go ไปเดสก์ท็อปก่อน แต่อย่า open นะ อย่าเปิด ให้เอาไปโชว์หน้าจอก่อน เนี่ย เอางานเข้า เนี่ย ไปเจอคำว่า Cakewalk แล้วมันจะมีรูป Cakewalk อยู่เนี่ย Audio Pro 9 คลิกขวาเลย แล้วก็ไปที่ go อะไรไม่รู้ว่า to โอ้ไม่ใช่ go to หาอะไรก็ไม่รู้ เอาตามนี้แล้วกัน แล้วก็ไปสั่งหน้าจอเนี่ย desktop คลิกซ้าย มันก็จะมาแล้วหน้าจอ <coughs> เนี่ยมาแล้วเนี่ย ตาลายหาต้องนาน ใส่แว่นด้วยตอนเนี้ย เมื่อก่อนไม่ใส่ เดี๋ยวนี้ใส่แล้ว อันนี้มาหน้าจอแล้วแต่อย่าเพิ่งเปิด อย่าเพิ่ง double click ให้เอาสูตรนี้ ไปหาตัวนี้ก่อน อย่าเพิ่งเปิด มาหาคำว่าเนี่ยมาที่ Cakewalk มาที่ Start Menu มา Cakewalk Pro Audio ก็หาคำว่าตัวเนี้ย อาจารย์ก็อ่านไม่ออกนะ แล้วมันจะชัวร์เลยให้ตัวเนี้ยมัน run ก่อน หาตัวเนี้ย นี่ถ้าสมบูรณ์มันจะเป็นแบบนี้ถ้าใครไม่เจอก็ ไปที่ไดซีได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวบอกไว้สองอย่างถ้าหาตรงนั้นไม่เจอ <coughs> มาที่ไดซีก็จะมีคำว่า Audio นี่คือ Cakewalk จะอยู่ในนี้ Audio บนสุดนี่ อันนี้ของ XP นะเซเว่นลวนๆอยู่ แล้วก็จะอยู่ใน CW9 Cakewalk Pro 9 นี่มันจะอยู่ในนี้แหละ ไอตัวที่อาจารย์ที่จะให้หาน่ะ แล้วก็ถ้าใครหาตัวCakewalk ไม่ได้ก็มาเอาที่นี่ไปโชว์เดสก์ท็อปได้เหมือนกัน นี่ตัวเนี้ยก็โชว์ได้เหมือนกัน แล้วเลื่อนลงล่างสุด เนี่ยไอคอนพวกนี้เอาไปได้หมดอ่ะเนี่ยถ้าว่ามันไม่เจอข้างนอก แล้วก็นี่ถ้าว่าหาตรง Start Menu แล้วไม่เจอตัวนี้ให้มาหาใน Drive C Program Files แล้วเจอตัวนี้ปั๊บOpen ขึ้นมาเลยหรือไม่ก็ double click ขึ้นมา มันจะ run หาไฟล์ก่อน ให้ตัวนี้ run ก่อนเนี่ย นี่บอกสองอย่างนะเมื่อกี้ให้หาข้างนอก ถ้าเจอเอาข้างนอก ถ้าไม่เจอให้เข้ามาหาใน Drive C ใน Audio CW Pro 9 แล้วก็ run เลยเนี่ยตัวเนี้ย <coughs> งง ถ้าเป็นเซเว่นก็ run ถ้าเป็น XP ก็เปิด นี่มันไม่ run แล้ว เนี่ยมันถ้าลงใหม่อ่ะมันจะ run นะ มันจะสแกนก่อนเป็นตารางเล็กๆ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 อันนี้แนะนำนะ เพราะว่าตอนนี้มันจำแล้ว มันไม่ run แล้ว มัน run มันยังจำอยู่ ลบแล้วมันก็จำพอเรามาคลิกตัวเนี้ย มันจะ run มันจะมีหน้าต่างเล็กๆ run หาเขาเรียกการ์ดเสียง ไฟ wave ไฟเสียงของมันมันจะ run ดิ๊กๆแล้วก็ ปิดพอมัน run เสร็จ run เสร็จตัวนี้มันจะเด้งขึ้นมา run เสร็จตัวนี้มันจะเด้งขึ้นมา แล้วก็ปิดไป ปิดไปแล้วไปเปิด Cakewalk ไปเปิด Open หรือ Double Click <coughs> เปิด Cakewalk ขึ้นมา นี่มันจำแล้ว เปิดขึ้นมาครั้งแรกอ่ะ มันจะไม่เป็นหน้านี้ มันจะเป็นหน้าอีกหน้าหนึ่ง อันนี้มันสอนหน้านั้นไม่ได้แล้วมันจำแล้ว แต่ว่าจะอธิบายให้รู้แล้วกัน มันจะไม่เด้งหน้าต่างนี้ มันจะไม่เด้งแบบนี้ ให้ cancel ออกไป ส่วนมากมันจะพอเราเปิดขึ้นมาเนี่ย มันจะมีหน้าต่างเล็กๆใช่ไหมPro 9แล้วก็จะมี อะไรให้กดโอเคตกลงหรืออะไรอย่าไปตกลงให้ cancel เลย ตัวนั้นอะตัวที่ว่าเนี่ย แต่นี่มันไม่มีโชว์เพราะว่ามันจำเครื่องอาจารย์ ให้ cancel ออกไป แล้วหน้าตาเนี้ยมันจะเด้งขึ้นมาเองเนี่ย หน้าเนี้ยให้ cancel อย่าไป next <coughs> อย่าไปโอเคถ้างั้นอาจจะ hang อาจจะค้าง เนี่ยมันจะ อาจจะแห้งจะค้างหน้าต่างเนี้ยแล้วให้ cancel ออกไปแล้วก็มันจะเด้งนี่ขึ้นมาเลย เด้งขึ้นมาก็เอาลูกศรนี่ออก มันงั้นมันจะถามทุกครั้งเอาออกก็ได้ แล้วก็เปิด เอาข้ามขั้นตอน แล้วก็ไปที่ MIDI Driver อันดับแรก มาดู ในนี้ต้องเป็นแบบนี้ อันนี้มันมี MIDI Yoke ด้วยนะ ต้องมีคำว่าเนี่ย Microsoft GS Web เนี่ย แล้วก็ Microsoft MIDI Port อะไรเนี่ยถ้ามีสองคำเนี่ยยังไงก็ดังแน่เนี่ย Output เนี่ย แล้วโอเค ถ้าว่ามันอยู่ตรงนี้ก็ให้เปลี่ยนมันอยู่ตรงนี้ก็ให้เปลี่ยน มันอยู่ตรงนี้ก็ให้เปลี่ยน ให้เอาเมาส์ไปติ๊ก คำว่า Microsoft GS ข้างนี้ช่างมัน ตรงอะไรอยู่ช่างมันไม่ต้องสนใจเอาสนใจ Output คือออกเสียงออกแล้วโอเค โอเคไป แล้วก็มาเช็คอีกรอบหนึ่งAudio ถ้าเป็นตามของอาจารย์นี้ยังไงชัวร์แน่ดังแน่นะดูไว้นะเนี่ย อันเนี้ย เป็น Audio Output ใช่ไหมมันจะต้องมีทั้ง Input Output ส่วนมากไอ้เซเว่นน่ะมันจะมีปัญหาตรงเนี้ยมันจะเป็นไมค์เนี่ย มันไม่เป็น Audio Input เนี่ยมันจะเป็นไมค์เนี่ยส่วนมากอะ่ะ แล้วมันจะเกิดปัญหาให้ตัวเนี้ย คือเป็นการ์ด เป็น driver เสียงของเราทั้งคู่เนี่ยเห็นไหมตรงกันเลยของอาจารย์เห็นไหมRealtek HD อ่านจำนะ ไม่อ่านออกป่ะไม่ถูกป่ะไม่รู้นะจำเอา Realtek HD Audio Input Output Realtek HD Audio Input ถ้าสองตัวเนี่ยมีแบบเนี้ย มันดังแน่มันไม่มีปัญหาแน่เครื่องไหนก็แล้วกัน แล้วก็ driver ส่วนมาก Input จะไม่เจอกันจะเจอแต่ Output นี่แหละปัญหาตัวเนี้ยจะเป็นไมค์ จะเป็น stereo mix ไอ้พวกเซเว่นเนี่ยมันน่าเบื่อ <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้แบบของอาจารย์นี่ดังแน่เนี่ย driver เนี่ยมันมองเห็นไงส่วนมากมันจะมองไม่เห็น Input มองเห็นแต่ Output ที่จะเจออาจารย์เจอมานะ เนี่ยดูตามเนี้ยไว้เนี่ย แล้วว่าดังแน่แหละไม่ต้องติ๊กอะไรหรอกแค่ให้มาดูพามาดูเนี่ย Output เนี่ย เห็นไหม Realtek HD โอเคไป ดูตามนี้นะ พอดีอาจารย์ว่าจะสอนที่ว่าปัญหามันเกิดตอนแรกอะมาพอดีมันเครื่องมันจำก็เลยอธิบายเอาแค่นี้แล้วกัน เข้ามาแล้วก็ กด เช็คเสียงเลยพอตกลงแล้วก็เช็คเสียงกดที่คีย์บอร์ดมันจะเป็นเสียงเปียโนเริ่มแรก ใครไม่อยากจะเป็นเสียงอะไรก็ จะสร้างกลองก็คลิกขวา แล้วก็ อันนี้ก็สอนไปหลายคลิปแล้ว ก็มาตั้งเสียงกลอง Channel 10 กลองบังคับตกลงไป นี่ volume เสียงอะไรไม่ต้องเลือกกลองให้เป็น Channel 10 มันจะดังเป็นกลองเลย แล้วก็มากดคีย์บอร์ด แล้วก็ มากดคีย์บอร์ด สำหรับท่านที่ <coughs> ลงใหม่ แล้วก็ลงครั้งแรกอะ ตารางตัวเนี้ยมันจะเล็กแบบเนี้ยมันทำยากเข้าใจไหมเนี่ย ให้มาขยาย บวกตรงขวามือเนี่ยให้ใหญ่ทุกคนเลยแล้วให้ใหญ่ให้สุดเลยเนี่ย ลงครั้งแรกอะมันจะเล็กแบบนี้เนี่ยเล็กแบบเนี้ย ยิ่งโน้ตบุ๊กยิ่งเล็กก็จิ๊บลิบ คนก็เลยเขียนยากเนี่ยมันจะเขียนยากลำบากมากเลยเนี่ยให้ขยายให้สุดเลย ด้าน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  ด้านติดอ่าง <laughs> ด้านล่างขวามือเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่เนี่ยให้กดได้สุดไปเลย แล้วจะทำง่าย เนี่ยโอเคนะ ไม่ต้องสอนอะไรแล้วมั้งคงจะพอรู้เรื่องกันแล้วมั้ง แล้วก็ มาหาเสียงหาอะไรก็ดูคลิปอื่นแล้วกัน แล้วดูตรงนี้ด้วยเนี่ยให้ตารางเนี่ยยุบลงไปเนี่ย ตารางเนี่ยถ้าเข้ามานูนนี่จะทำยากมันไม่ออโต้ให้ยุบลงไปแล้วมาคลิกขวาดูให้อยู่ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้คือพอดีสำหรับการเขียนทั่วๆไปข้างล่างนี่คือลูกจะเล็กสุด ลูกตัวโน้ตจะเล็กสุด ข้างบนก็คือจะใหญ่สุดเนี่ย เนี่ยสมมติอาจารย์มาเลือก32หาอะไรไม่รู้เนี่ยมันก็จะเล็กกระจิ๋วหลิวเดียวแต่เม็ดแรกไม่เล็กหรอกแต่เราสามารถ หดให้เล็กได้เห็นไหมมันจะเล็ก เนี่ย <coughs> โอเคนะรู้เรื่องนะ อันบนนี่ก็จะใหญ่ขึ้นมา มันก็จะใหญ่ขึ้น แล้วมันก็จะทำง่ายอันนี้ก็ อย่างที่อาจารย์สอนละความหนา 30 ครั้งเม็ดแรกก็ อันนี้ก็ดูคลิปอื่นแล้วกัน เอาพอคร่าวๆการลงแล้วไม่มีปัญหา จะมีเสียงก็ประมาณนี้ โอเคนะ รู้เรื่องนะสำหรับคลิปนี้ก็ อาจารย์ก็ คงจะขอ ลาแค่ นี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ฝากบอก ในเพจอาจารย์ด้วยแล้วกันท่านหนุ่มโสดเขา อาจจะกวาดล้างบ้านกันใหญ่นะ ตอนนี้ก็ให้ทำตามกฎทำตามกติกากันก็แล้วกัน เขาบอกให้ทำไงก็ทำตามไปเถอะถ้าอยากอยู่ด้วยร่วมกันแบบ